ก็สวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับเรานะครับร้าน ปอปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เรามารีวิวสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัว L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะครับเป็นปีห้าห้าครับรถไร่นะครับตัวนี้ปีห้าห้าแล้วนะครับลูกค้ารถไร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถไร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ รถไม่เคยลงนานะครับตัวนี้ลูกค้า มาพร้อมกับใบมีดด้านหน้าของตาช้างนะครับแล้วก็เป็นผาน หกคูณยี่สิบสี่ ของ ซี เอ็ม ที นะครับตัวนี้ เรื่องผานครับลูกค้าก็ถ้าไม่ชอบสีหรือว่าจะเปลี่ยนพวงใหม่ก็ได้นะครับลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะครับตัวนี้ผมสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นพวงใหม่ให้เลยได้เลยนะครับเพราะว่า ตัวนี้ครับผมเอามาใส่ก่อนนะครับลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าชอบตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็เอาไปครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ผานใหม่นะครับก็อาจจะต้องมีเพิ่มเงินสักสักนิดนึงนะครับลูกค้า ครับตัวนี้นะครับเป็นใบเต็มนะครับใบยี่สิบสี่นะครับอ่าเรามาเจาะจงตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นรถไล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าปีห้าห้านะครับ อ่าผมจะเกริ่นนำก่อนครับปีห้าห้าครับลูกค้าเป็นตัวที่อ่า เป็นรุ่นที่พัฒนามาแล้วนะครับพัฒนาจากปีห้าสาม ห้าสี่นะครับลูกค้าอ่ารถสี่เจ็ดมีตั้งแต่ปีห้าสาม ห้าสี่นะครับตัวนี้จะอ่าจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับตัวนี้ก็ราคาก็จะต่ำกว่านี้ครับถ้าเป็นปีห้าสาม ห้าสี่นะฮะถ้าเป็นปีห้าห้า ห้าหกครับตัวนี้สองปีนี้จะเป็นตัวที่พัฒนามาแล้วนะครับลูกค้าอ่า ปรับปรุงข้อด้อยนะครับจากปีห้าสาม ห้าสี่มาเป็นปีห้าห้า ห้าหกนะครับ อ่าแต่ว่ายังไม่ขึ้น เอส พี นะครับ ครับปีห้าเจ็ดครับขึ้น เอส พี นะครับสี่เจ็ด เอส พี คืออยู่ปีห้าเจ็ดนะครับลูกค้า อ่าตัวนี้นะครับอ่าเป็นรถไล่ครับชั่วโมงการทำงาน อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับลูกค้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะครับอ่าชั่วโมงการทำงานตัวนี้ผมยืนยันได้ว่าเป็นชั่วโมงแท้นะครับลูกค้าอ่าชั่วโมงแท้นะครับเพราะว่ารถผมนะครับอ่า ชั่วโมงทำงานอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าลูกค้าต้องคิดด้วยว่าเป็นรถไร่นะครับลูกค้ารถไร่กับรถนาที่ต่างกันนะครับรถไร่นะครับทำงานครับอ่า อาจจะเป็นปีละครั้งนะครับหรือว่าอ่ามีการฉุดลากสลีไปมาก็ชั่วโมงก็ขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ารถนาส่วนใหญ่ครับจะทำนาด้วยกันสามครั้งหรือบางพื้นที่ก็สองครั้งนะครับ ครับรถนาจะใช้กำลังเครื่องนะครับกำลังเครื่องตัวนี้นะครับปั่นมาหาท่อนเกียร์นะครับเป็นท่อนเกียร์ พี ที โอ แล้วปั่นมาหาท่อนท้ายนะครับเพื่อจะเอาแรงกำลังเครื่องปั่นโรตารี่นะครับทำให้เครื่องนะครับเริ่ม ใช้งานหนักนะครับ คือปัญหาของรถนานะครับแต่ตัวนี้เป็นรถไร่ครับรถไร่คือเป็นรถที่ฉุดลากดึงลากเฉยๆนะครับ ไม่มีการปั่นโรตารี่นะครับตัวนี้ ครับอ่าเป็นเป็นใช้กำลังแค่วิ่งนะครับ หมุนล้อนะครับไม่มีปั่นโรตารี่นะครับรถไร่ข้อดีจุดตรงนี้นะครับ รถจะไม่โทรมมากครับแต่จะมีข้อโทรมของรถไร่คือหนึ่งนะครับสลักใบมีดนะครับสอง ยางหลังนะครับสามหลังคานะครับลูกค้ารถไร่จะมีปัญหาตรงนี้นะครับแต่เป็นส่วนประกอบภายนอกเราไม่ต้องซีเรียสครับตอนนี้รถยางเราก็เปลี่ยนได้นะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับอ่า ตอนนี้ยางของ <coughs> ยี่ห้อซูเปอร์ครับหนึ่งคู่เลยนะครับแล้วก็คู่หลังหนึ่งคู่ครับแล้วก็หลังคาก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับเป็นตัว หลังคาแท้นะครับราคา สองพันแปดร้อย นะครับ <coughs> อ่ะแล้วก็บูชใบมีดด้านหน้าครับตอนนี้ผมก็ตีให้ใหม่นะครับก็เดิมมันก็ไม่ไม่เชิงจะหลวมน่าเกลียดนะครับแต่ว่าก็ตีใหม่เลยดีกว่านะครับเพราะว่าลูกค้าได้ไปใช้งานยาวๆนะครับ อ่าใบมีดตัวนี้ผมทำสีให้นะครับสี่ล้อ ทั้งสี่ล้อนะครับผมทำสีให้นะครับลูกค้าอ่า สีตรงนี้ครับจะเป็นสีเดิมครับลูกค้าสีเดิมแต่ว่าผมพ่นแลกเกอร์เคลือบเงาของ ทู เค รถยนต์ให้นะครับตัวนี้อ่าตรงนี้นะครับอ่าจะเป็นสีที่ผมเก็บเป็นบ้างเป็นบางจุดนะครับ นี่ครับบางโคนและพักเท้านะฮะ อ่าบางโคนนี่ฮะเป็นบางจุดนะครับลูกค้า ก็เก็บสีให้ของ ทู เค เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ต้องกลัวซีดนะครับตัวนี้อ่าผมเก็บให้หมดแล้วครับเบาะผมหุ้มให้ใหม่ใส่ อ่ากล่องเครื่องมือให้ด้วยนะครับตัวนี้ของมือใหม่นะครับเนี่ย สวยครับไม่ผุนะครับลูกค้าดูรถนะครับดูตรงนี้นะฮะรถ ส่วนใหญ่ตรงนี้เขาจะวางพวกโซ่พวกอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับจะวางอยู่บนบริเวณนี้นะครับก็ตอนนี้ผมก็เก็บให้ใหม่เรียบร้อยครับมันจะมีรอยถลอกมาบ้างก็ถ้าไม่ทำก็จะไม่สวยนะครับลูกค้า นี่ฮะครับผมก็จัดการ ทำสีให้นะครับตัวนี้ขัดทำสีให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ ชั่วโมงพันเจ็ดนะครับตัวนี้ลูกค้ายืนยันได้นะครับชั่วโมงแท้นะครับ ชั่วโมงพันเจ็ดนะฮะเนี่ย เนี่ยฮะ บูทพวงมาลัยผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับแน่นนะฮะ ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังนี่เลยนะครับสี่เจ็ดนะครับเดินหน้าก็ผลักหน้าถอยหลังก็ผลักหลังเลยนะครับใส่เกียร์ หลักคาไว้นะครับสี่เจ็ดเป็นตัวรถที่ขับง่ายนะครับและรถเป็นรถที่รุ่นที่ทนนะครับ ผมจะบอกนะครับว่าสี่เจ็ดนะครับเป็นรถที่ ที่ไม่จุกจิกครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด จุกจิกกว่านะครับผมจะบอกเลยนะครับลูกค้า อ่าตัวนี้นะครับลูกค้า ผมจะบรรยายตรงนี้ก่อน รถตัวนี้นะครับ อ่าทำงานมา พันเจ็ดร้อย ก็จริงนะครับลูกค้าบางร้านไม่ถึงพันก็มีเยอะแยะไปนะครับแต่ก็ต้องลูกค้าต้องดูด้วยนะฮะว่าอ่าหนึ่งอ่าเขาตัดท่อนเกียร์มาหรือยังนะครับ นี่ฮะชั่วโมงหกเจ็ดร้อยไม่ได้ตัดแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะฮะ อ่าตอนนี้นะครับลูกค้าผมเพิ่งมาตัดท่อนเกียร์นะครับนี่ตัด ตัดท่อนนะครับตรงนี้นะครับตัดท่อนเพื่อนะครับเพื่อ ตอนนี้ผมเพิ่งมาตัดเป็นมือแรกนะฮะ อ่าเพื่อเปลี่ยนซิลนะครับซิลเขาเรียกเป็นซิล ดี ที ครับซิลเพลากลางจากตัวหลังเพื่อจะขับเคลื่อนไปเพลาหน้านะฮะ ซิลตัวนี้นะครับลูกค้ามันจะอยู่ในห้องคลัตช์ นะฮะ อ่า สาเหตุการตัดท่อนคือเราตัดเปลี่ยนแค่ซิลนะครับซิลตัวละสี่สิบบาทนะครับลูกค้าแต่เราต้องตัดท่อนเพราะค่าตัดท่อนทางศูนย์คิดไป สองสาม พันนะครับตัวนี้ ครับซิลแค่สี่สิบบาทนะครับมีบอกซิลอีกไม่ถึงร้อยนะครับอะไร ครับส่วนใหญ่นะครับร้านทุกร้านครับส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยตัดให้ลูกค้าเพราะว่าการตัดท่อนนะครับตัวนี้นะครับบ่งบอกถึง ลูกค้าที่อื่นก็จะคิดไปว่าคลัตช์หมดนะครับตัวนี้คลัตช์ยังเต็มนะครับ ครับแต่ว่าตัดท่อนเพื่อเปลี่ยนซิลตัวเดียวนะครับลูกค้าตัวนี้นะฮะ ผมเปลี่ยนซิลให้แล้วครับตัวนี้นะครับ ครับลูกค้าท่านใดไปดูรถที่อื่นต้องดูดีนะครับลูกค้าต้องเปิดน็อต ในห้องคลัตช์นะครับเปิดดูนะครับว่ามีน้ำมันไหลหรือเปล่านะครับลูกค้าเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับอยู่ใต้ห้องคลัตช์เลยนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้ตอนนี้เป็นน็อต น็อตถ่ายน้ำมันนะครับน้ำมันเกียร์นะฮะ ตัวนี้เป็นห้องคลัตช์นะครับมันจะแยกห้องกันตรงนี้นะฮะเนี่ย ถ้าเกิดลูกค้าเปิดน็อตตัวนี้มาน้ำมันไหลแสดงว่าน้ำมัน ไม่น้ำมันท้ายเครื่องก็น้ำมันหน้าเกียร์นะครับหรือไม่ก็จะเป็นน้ำมันเพลา เพลาหน้านะครับ ดี ที นี่ครับที่จะไหลมาหาห้องคลัตช์ได้นะครับถ้าเกิดผมไม่ตัดนะครับ ผมก็ขายได้นะครับลูกค้าเพราะว่าลูกค้าคนอื่นจะดูว่ารถไม่ได้ตัดท่อนมาแต่น้ำมันเต็มห้องคลัตช์นะครับก็วิ่งได้ครับทำงานได้แต่อนาคตนะครับก็เราก็ต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เปลี่ยนซุ้มคลัตช์ก็จะเป็นงานบรรปลายนะครับผมก็เลยตัดให้นะครับตัวนี้ อ่ะครับตอนนี้นะครับแต่นะครับตอนนี้ รถ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงของผม ซีลล้อหลังสองข้างยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ลูกค้าดูนะฮะ ตัวนี้รถไล่นะครับ ตัวนี้สีเดิมครับตัวสีเดิม ครับช่วงนี้สีเดิมครับจะมีผมเก็บขาล่มนะครับแล้วก็แขนลาก โซ่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าดูนะฮะเนี่ย ลูกค้าดูน็อตนะฮะเนี่ยฮะ น็อตตัวนี้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการขันนะครับ เนี่ยทุกตัวนะครับ ซีลเพลาหลังนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จะเป็นรอยกาวประเก็นโรงงานนะครับตัวนี้ เนี่ยรอยประเก็นโรงงานนะครับสองข้างนะครับ นี่ครับ สองข้างนะครับ ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับฝาไฮดรอลิกนะครับไม่เคยเปิดนะครับลูกค้าดู หัวน็อตนะครับรอยสีครับยังไม่มีรอยใช้ประแจขันนะครับ มีผมเปลี่ยนซีลแขนยกครับให้สองข้างนะครับแล้วก็ตัวนี้ พี ที โอ เป็นรถไล่นะครับ ตัวนี้ ใช้งานน้อยมากครับรถไล่ไม่ได้เปลี่ยนซีล พี ที โอ เลยนะครับตัวนี้นะฮะ น็อตเดิมนะครับตัวนี้นะฮะเนี่ยผมถอดให้ดูก่อน ลูกค้าดูตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ จะไม่มีรอยสึกเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้แค่ปั่นปั่นปั่น อ่า ปั่นน้ำนะครับเป็นต่อมาเป็นเป็นตัวที่ปั่นน้ำ ใส่ถังเฉยๆนะครับตัวนี้ ไม่ได้ปั่นโรตารี่ครับตัวนี้ นี่ฮะ ตัวนี้แทบไม่ได้ใช้งานนะครับ ดูสลักตัวนี้นะครับลูกค้านี่ ยังไม่เคยตัดนะครับ ทั้งทั้งนอกทั้งในนะครับถ้ามีการใช้งานเยอะตัวนี้ผมจะตัดให้นะครับเพราะว่าตัวนี้สึกเยอะ ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับลูกค้าแขนลากตัวนี้ผมแถมให้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าไปซื้อก็เกือบ สองพัน นะครับตัวนี้ผมแถมให้ด้วยนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่ อ่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยแถมกันครับเพราะว่าเขาจะแยกขายนอกนะ นะครับ ระบบไฟนะครับสี่ดวงครับตัวนี้สี่ห้าดวงตรงนี้นะครับสปอตไลท์ผมใส่ให้ใหม่นะครับหลังคาใหม่ไฟยกเลี้ยวครับ ตัวนี้ใหม่นะครับ ไฟหลังครับสองข้างนี่ก็ใหม่นะครับ ใหม่ทั้งสองข้างเลยนะครับ ครับ ล้อกระทะก็สวยครับไม่มีแตกนะฮะ ครับสีของระบบ รถยนต์เลยครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวซีดนะครับ จะมีรอยถลอกบ้างนะครับลูกค้า นี่ฮะซุ้มล้อข้างในไม่ได้ทำสีนะครับ ครับก็เป็นธรรมดาครับของรถไร่นะครับลูกค้าแต่ว่ามันจะไม่ผุนะครับ <coughs> อ่า ตัวนี้นะครับ เพลาหน้าก็ยังเป็นสีเดิมครับลูกค้า อ่าสีเดิมลูกหมากอะไรผมเช็คให้ครบแล้วนะครับตัวนี้แน่นนะครับแน่นๆเลยนะครับ ลูกปืนล้อก็ดีนะครับแน่นนะครับทุกล้อทุกจุดนะครับ ทั้งสองข้างก็แน่นดีนะครับ <coughs> อ่ะเนี่ยฮะ อ่าตัวนี้นะครับสีอ่าตัวนี้สีมีอ่ะ มีสเปรย์สาดพ่นมาบ้างนะครับตัวนี้แต่ตรงนี้จะเป็นสีเดิมนะครับ อ่ะเนี่ยครับลูกค้าเกียร์ไม่เคยตัดนะครับตัดแค่ท่อนคลัตช์อย่างเดียวนะครับตัวนี้ อ่า สลักขาหน้าผมตีให้ใหม่แล้วนะครับลูกค้า ซินกระบอกเลี้ยวครับตรงนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ครับแล้วก็ชุดใบมีดก็ประมาณนี้ครับลูกค้านี่ครับ อ่ะครับสวยๆนะครับรถตัวนี้เอาไปใช้งานก็ยาวๆนะครับไม่ผิดหวังนะครับลูกค้าตัวนี้นะฮะไม่ผิดหวังนะครับราคาอยู่ที่ สามแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับสามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศนะครับลูกค้า ผมส่งฟรีให้ครับภาคเหนืออีสานภาคกลางนะครับ ภาคตะวันออกผมส่งให้ได้ครับแต่ภาคใต้ครับมันมันยาวไกลจัดครับผม ต้องต้องต้องคุยกันอีกทีนะครับเพราะว่าภาคใต้ก็อาจจะ ช่วยค่าขนส่งผมบ้างนะครับ แต่เหนืออีสานภาคกลางอะไรผมส่งให้ได้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เนี่ยฮะ จะให้ดูฝั่งนี้นะครับลูกค้า ตัวนี้นะครับ สีเครื่องจะเป็นสีเดิมนะครับตัวนี้ฝั่งนี้สีเดิมนะฮะ ท่อนคลัตช์ก็จะเป็นรอยสีเดิมนะครับ ตัวนี้ นี่ครับร้านเรานะครับ ปอปฐมแทรกเตอร์นะครับ รถไถมือสองกำแพงเพชรครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับเบอร์โทรของเรานะฮะ อ่าครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะ อ่าจะลองให้ อ่า แล้วผมดูผ่านอีกสักสักสักครู่นะครับผ่านนะครับผ่านดูผ่านสักครู่นึงนะฮะ ครับผ่านตัวนี้เป็นผาน ซี เอ็ม ที ครับใบเต็มๆเลยนะครับล้นๆเลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นผาน ซี เอ็ม ที เดิมผมไม่ได้คู่มากับรถนะครับตัวนี้ ผมเอาผานมาใส่ทั้งหากนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าอ่า ไม่ชอบเป็นสีแดงนะครับก็อาจจะทำสีให้ใหม่ได้หรือว่าจะเปลี่ยนพวงใหม่ก็ได้นะครับพวงใหม่ก็จะเป็น ซี เอ็ม ที บัวสิบอ่าใบยี่สิบ ยี่สิบสี่นิ้วนะครับ เหมือนตัวนี้เลยครับแต่ว่าจะเป็นสีส้ม ครับแต่ก็จะได้เป็นผานใหม่ก็อาจจะต้องมีเพิ่มเงินนะครับลูกค้า นี่ฮะ ครับตัวนี้ครับอาจจะมีเพิ่มเงินครับ ลูกค้าเดิมครับเชื่อมตรงนี้มาเป็นตัวหยอด มันจะเป็นตัวหยอดข้าวเลยสักอย่างครับผมเจียออกนะครับ แต่ก็เก็บสีให้ได้ครับลูกค้าไม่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 ซีเรียสนะครับ ครับใบก็เต็มเต็มเลยนะครับลูกค้าใบเต็มเต็มเลยนะครับล้นล้นเลยนะครับเนี่ย เต็มโครงนะครับ ซี เอ็ม ที ของมาตรฐานนะครับตัวนี้ เนี่ยฮะของมาตรฐานนะครับ อ่าตัวนี้ก็ปีห้าห้าครับตัวใหม่เลยนะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสามารถต่อรองได้นะครับอ่าผมจะฝากอีกนิดนึงนะครับลูกค้าซื้อรถนะครับลูกค้าดูรถนะครับอ่าอย่าเอารถของผมนะครับไปเปรียบเทียบกับรถราคาตามสภาพนะครับลูกค้าตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทผมดูแลเรื่องฝาสูบให้ด้วยนะครับผมรับประกันเรื่องฝาสูบนะครับ ฝาสูบเครื่องหลวมผมดูแลให้ ครับ ปั๊มไฮดรอลิกยกไม่ขึ้นผมดูแลให้เผาหน้ารูดเผาหน้าพังผมดูแลให้นะครับตัวนี้ผมจะรับประกันอะไหล่ทั้งหมดนะครับอะไหล่ทั้งหมดนะครับแต่ว่า ถ้าสุดวิสัยจริงๆค่าช่างลูกค้าต้องออกเองนะฮะถ้าเกิดมีการ มีการ พังขึ้นมานะครับลูกค้าต้องช่วยผมออกนะครับเพราะว่ารถมือสองผมรับประกันให้เท่านี้ลูกค้าก็น่าจะเชื่อใจผมได้นะครับเพราะว่าที่ผมรับประกันให้เจอฝาสูบนี่ก็จะ สองหมื่น แล้วครับลูกค้า ปั๊มไฮดรอลิกก็หมื่นกว่านะครับตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับตัวนี้ผมกล้ารับประกันให้เพราะว่ารถผมตรวจเช็คนะครับผมจะรื้อทั้งคันนะครับลูกค้า รื้อทั้งคันเหลือแต่ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อซุ้มล้อฝากระโปรงครับชุดใบมีดด้านหน้าคือร่มหลังคาผมถอดหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็รื้อแล้วก็เช็ค รั่วซึมทุกจุดนะครับแล้วก็ไล่ทำสีทีละชิ้นนะครับแล้วก็ประกอบเข้านะครับ ผมไม่ได้เช็คเฉพาะ ภายนอกครับผมรื้อดูทั้งในหมดเลยนะครับแต่ไม่ได้รื้อเครื่องไม่ได้รื้อเกียร์นะครับรื้อแค่กรอบเฉยๆนะครับลูกค้าแค่กรอบเฉยๆแล้วก็ เช็ครั่วซึมให้ลูกค้าหมดเลยนะครับแล้วก็ค่อยไล่ ทำสีอะไรประกอบเข้าประกอบเข้าครับเป็นรถเป็นคันขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อย่าเอารถผมไปเปรียบเทียบกับรถตามสภาพนะครับลูกค้ารถตามสภาพ ลูกค้าต้องดูดีๆนะครับเขากล้าเขาไม่กล้ารับประกันเราหรอกครับลูกค้าตามสภาพหมายความว่า สภาพไหนลูกค้าต้องยอมรับได้นะครับ ครับแล้วก็เป็นรถปีไหนลูกค้าต้องยอมรับได้ครับ เกิดอะไรออกมาลูกค้าต้องยอมรับได้หมดนะครับและอีกอย่างนะครับลูกค้าผานนะครับผานหลังเนี่ยผมเกาะให้เป็นผานใบยี่สิบสี่นะครับลูกค้า ทำให้รถมันก็มีราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะถ้าลูกค้า ซื้อรถ ซี เจ็ด แต่ ผานหลัง ผมเอาใบยี่สิบสองใส่ให้ก็ลดไปเป็นหมื่นครับหมื่นกว่าก็มีครับลูกค้า ฮะผมลดสมมติว่าลูกค้าเอาใบยี่สิบสองผมลดให้อีกหมื่นห้าเลยนะครับตัวนี้ ราคารถผมก็เหลือแค่สามแสนหกนะฮะ นี่ฮะมันมันต้องดูอุปกรณ์ควบด้วยนะครับลูกค้าไม่ใช่ว่าลูกค้าเห็นว่าอุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังแต่หลังเขาใส่อะไรไปให้ลูกค้าต้องดูด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้าเอาไปถ้าเกิดหลังมันเบา มันไม่ มันไถแล้วไม่ดีนะครับลูกค้าต้องไปหาซื้อผานตรงรุ่นมาใส่นะครับเสียเงินไปอีกสามหมื่นนะครับลูกค้าตัวนี้ ตัวนี้สามหมื่นนะครับเนี่ยครับ ลูกค้าต้องเสียเงินไปอีกสามหมื่นก็เกือบ สี่แสนเลยนะครับตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่ได้ผานตรงรุ่นมาใส่นะครับลูกค้าจะเสียใจนะครับเพราะว่าการใช้งานนะครับลูกค้าเอาไปใช้งานลูกค้า รับรองเลยครับลูกค้าจะไม่พอใจครับเพราะว่าผานน้อยครับน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ ไม่เหมาะสมกับตัวรถครับตัวนั้นจะผานใบยี่สิบสองจะเหมาะกับพวกอ่าสามสี่สามสิบหกนะครับตัวนั้น ครับหรือว่าอ่า จะเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นครับเป็นโรตารี่ครับของสี่ห้าก็ราคาก็จะลดไปอีกนะฮะ อ่ะนี่ครับก็ จะประมาณนี้ครับลูกค้าฝากนิดนึงนะครับลูกค้าซื้อรถครับให้ราคามันอ่าพอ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 เหมาะสมกับรถนะครับอย่าไปถูกมากเกินไปนะครับเพราะรถตัวนี้ผมก็ มั่นใจครับพยายามเช็คให้ลูกค้าได้ไว้ใช้งานยาวๆผมเองก็อาชีพทำงานเหมือนกันครับ ก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะครับแล้วก็เริ่มเริ่มมีอาชีพเสริมมาเป็นรถไถนะครับก็ ผมก็มีลูกค้ายาวนานมาตกเจ็ดปีแล้วนะครับที่ผมทำมานะครับลูกค้าไม่ใช่ว่าผมเพิ่งทำนะครับผมทำมาเจ็ดปีแล้วนะครับลูกค้า ก็ดูแลลูกค้ากันมาตลอดนะครับ อาศัยจะบอกต่อครับปากต่อปากพากันมาซื้อนะครับบ้านผมอยู่ข้างในครับ นี่ครับซอยในบ้านเลยนะครับเนี่ยซอยในบ้านเลยนะครับ มีแต่บ้านญาติบ้านพี่น้องทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยผมก็ทำนานเหมือนกันนะครับเนี่ย มีอูอยู่ข้างในนะครับรถส่งผมก็มีนะครับ ส่งผมรถส่งผมเองนะครับ อ่ะยังไงฝากด้วยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับเบอร์โทรเป็นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ครับลูกค้าเบอร์นี้นะครับสามารถที่จะ add ไลน์หรือว่า บันทึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไลน์จะเด้งขึ้นนะก็ทักมาหาได้ครับเป็น สนใจรถรุ่นไหนหลายหลายรุ่นก็โทรมาหาได้นะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปด นะครับลูกค้า อ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็พาดูหม้อน้ำครับลูกค้าจะบรรยายนิดนึงครับหม้อน้ำครับลูกค้าสตาร์ทเครื่องไว้สักพักนึงครับผมจะมาต่อวิดีโอนะครับ สตาร์ทเครื่องไว้สักพักก่อนครับเพื่อให้น้ำวาล์วน้ำ ตัวในเครื่องครับเปิดมาหาหม้อน้ำนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นว่าหม้อน้ำเราจะนิ่งหรือเปล่าครับแล้วก็ไอระบายของเครื่องบ่งบอกถึงเครื่องท่านนะครับ เริ่มหลวมหรือเปล่าจะมีไอออกมาลูกค้าผมจะจี้จุดให้ดูชัดๆนะครับนานๆนะครับลูกค้าบางทีนะครับผมจะบอกเลยนะครับ ลูกค้า ดูจากคลิป ท่านอื่นนะครับ ลูกค้าต้องขอความยืนยันจากเขาด้วยนะครับว่าไม่มีไอนะครับเพราะว่า บางทีครับกล้องถ้าไม่แจ่มจริงๆมองไม่เห็นไอนะครับผมบอกเลยนะครับ ถ้าไม่แจ่มจริงๆมองไม่เห็นไอนะครับ ลูกค้าต้องขอความยืนยันด้วยนะครับเพราะว่าผมตัวนี้ผมยืนยันให้ด้วยครับว่าไม่มีไอนะครับ แล้วก็หม้อน้ำดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับถ้ามีไอเครื่องเริ่มหลวมครับแต่ก็แต่ก็ใช้งานได้ครับแต่ไม่นานนะครับลูกค้าไม่นาน อ่ะเดี๋ยวผมจะลองติดเครื่องครับแล้วก็ จะให้ดูหม้อน้ำกับไอนะครับ อ่าครับผมหลังจากผมติดเครื่องไว้สักพักแล้วนะครับตอนนี้สักพักก็ประมาณห้าที อ่าห้าทีนี่ก็ได้เรื่องแล้วนะครับอ่าความร้อนจากเครื่องก็ระบายไปหาหม้อน้ำครับเราไปดูหม้อน้ำกันนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเครื่องนิ่มมากนะครับลูกค้านิ่มๆเลยนะครับ ฟังเสียงเครื่องใกล้ๆนะครับ แล้วลูกค้าดูหัวน็อตนะครับ ฝาวาล์วยังไม่เคยเปิดแสดงว่าเครื่องไม่เคยเปิดนะครับลูกค้าตัวนี้เครื่องเกียร์ยังไม่เคยเปิดเลยนะฮะ ผมเร่งให้ดูครับ เร่งติดมือนะครับลูกค้าเร่ง ดูน้ำนะครับดูน้ำหม้อน้ำนะครับลูกค้า ดูไอระบายเครื่องนะครับ อ่ะถ้าเห็นว่าไม่มีไอออกมาเลยนะครับลูกค้า เครื่องตรงนี้เป็นสีเดิมนะครับผมไม่ได้ทาสีนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลอง ขับเคลื่อนให้ดูนะครับลูกค้าลองขับเคลื่อนให้ดูนะครับพวงมาลัย power เบามากนะครับตัวนี้เบามากเลย แล้วผมได้ลองยก ใบมีดด้านหน้าให้ดูนะฮะยกใบมีดขึ้น ไวนะครับตัวนี้ขึ้นลงไวมากนะฮะ ยกใบมีดให้น้ำหนักตัวอยู่ที่ล้อนะครับแล้วก็ สามารถที่จะควงควงพวงมาลัยได้เลยนะครับ อ่าเนี่ย เบานะครับ แล้วก็ไฮดรอลิกหลังนะครับตัวนี้ ผมจะยกให้ดูนะฮะ อ่าไวนะครับขึ้นลงไวนะครับลูกค้าต้องต้องดูดีๆนะครับลูกค้าซื้อรถนะครับ อ่าถ้าเขาลองนะครับลูกค้าถ้าเขายกขึ้นแล้วก็เร่งเครื่องด้วยยังไงก็ขึ้นไวครับลูกค้าต้องปล่อยเครื่องเดินเบานะครับแล้วก็ค่อยยกนะครับ หลังจากนั้นดับเครื่องครับ ผานจะไม่ตกนะครับลูกค้าผานจะไม่ตกนะฮะนี่ฮะ ผานต้องไม่ตกนะครับเพราะว่า ผานใช้เป็นผานหนักนะครับถ้าเกิดว่าปั๊มไม่ดีหรือว่าเป็น control ไม่ดีผานจะเริ่มลงลั่นลั่นลงเรื่อยนะครับตอนนี้ผานจะอยู่นิ่งนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองขับเคลื่อนให้ลูกค้าได้ชมนะครับ นี่ฮะ สวยๆนะครับ ผมขับเคลื่อนให้ชมครับ